Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับรู้สึกว่าสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ตอนเกมเปิดนะครับก็เปิดฟรี Showtime ลีกบราซิลไปประมาณสัก เจ็ด แปด รอบ เจ็ด แปด ไอ ดี นะครับยังไม่ได้เลยสักตัวผมรู้สึกว่าผมไม่ยอมแพ้ครับผมแล้วผมมีอีกหลาย ไอ ดี อยู่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับขออนุญาตคลิปนี้นะครับเปิดต่อฟรีรัวๆครับดูซิว่าจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ Showtime มันมีทั้งสี่ตัวในหนึ่งร้อยตัวครับผมแล้วโอกาสมันจะได้มันมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอยู่แล้วนะครับ rate เปอร์เซ็นต์มันต้องเยอะกว่าอยู่แล้วแล้วประกอบกับหลายคนผมเห็นในกลุ่มนี้ได้กันเยอะเลยนะครับผมแต่ทำไมผมจะไม่ได้กับเขาบ้างนะครับผมขอสักตัวเถอะอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ขอเป็นบิสเคอร์เลอร์นะเอสตาวนะได้หรือเปล่าครับไป ขอสักตัวนึงก็ดีใจแล้วจ้าฮึบ หลังคาเทาตลอดเลยตั้งแต่แพ็คคลิปที่แล้วแล้วโอ้ เขาแจกเนมา standard ฟรีหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราเอาเคสนิดนึงฮะ <laughs> เปิดเนมาแบบนี้ก่อนนะครับผมเอาเคสเอาเคสเนมาก็เคยเล่นให้กับซานโตสเนาะในอเมริกาใต้นะครับผมอ่ะเปิดเอาเคสเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็ลองไปเปิดดูนะครับผมก็งมงายไปเรื่อยนะผมอะนะ มันเป็น ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ หลังคาเทาตลอดเลยวะ แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าผมจะไม่ได้เลยสักตัว ไปต่อครับ มาต่อครับ ต้องได้บ้างแหละ อย่าท้อครับอย่าท้อ เราได้อย่าได้ท้อกับการเปิดฟรีครับ เราอย่าได้ท้อกับการเปิดฟรี มันสักวันมันต้องเป็นของเราสักแพ็คมันต้องเป็นของเราสักตัวมันต้องเป็นของเรามาอย่าท้อ บ้าบอคอแตก จาดิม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  อย่าใจร้ายกันเลยนะครับพี่โคจ๋าขอสักตัวหนึ่งผมก็ชื่นใจแล้วนะครับเวลามาเปิดฟรี ให้สักรอบหนึ่งเนี่ยผมขอสักตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะ ไม่ต้องแบบว่าแตกเยอะสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับขอตัวเดียวขอตัวเดียวก็ดีใจแล้วนะมันมาสักตัวไหมเนี่ยลองเข้าไปเล็งหน่อยดิอยากได้ตัวไหนกันครับแน่นอนนะครับผมว่าเชื่อว่าหลายคนส่วนใหญ่น่าจะอยากได้บิสเคอร์เลอร์กันนะครับตัวนี้นะถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็น booster สีส้มใช่ป่ะ booster สีส้มเนี่ยมันต้องจัดทีมมันต้องจัดทีมจากลีกเดียวกันถึงจะ boost ได้เต็มที่สูงสุดบวกสามอย่างที่อธิบายไปใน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 คลิปที่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นจัดสายแบบ full ลีกบราซิลนะครับผมแต่ได้ skill ดีๆอ่ะนะค่าพลังมันอาจจะ boost ไม่เต็มที่แต่ไม่เป็นไรฮะถ้าแต่เกิดได้บิสเคอร์เลอร์ไปมันมันก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะเออบางคนบอกว่าผมเปิดฟรีได้บิสเคอร์เลอร์ครับพี่นะเออยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับค่าพลังจบสกอร์เท่าไหร่ลูกโค้งเจ็ดสิบแปดนี่เริ่มต้นนะครับนี่เริ่มต้นนะ Kicking Power เจ็ดสิบแปดนะครับก็น่าจะอัพได้ประมาณสักแปดสิบปลายๆหรือเก้าสิบต้นๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อครับขอสักตัวหนึ่งนะครับผมถ้าจะให้ดีขอบิสเคอร์เลอร์เอสวาไปเลยนะครับขอมาตัวหนึ่งโอ้ยมันใจร้ายจังวะเนี่ยร้อยตัวเองนะ อืมแพทริก ทำใจให้สงบนะครับรวบรวมลมปราณสมาธิเพ่งไปที่คำว่าฟรีแล้วก็กดปล่อยมือครับ ฮึบฮึบฮึบโอ้ <laughs> เพื่อ <laughs> เพื่ออะไรก็สีเทาอยู่ดี โอ้ยสเตลโดสเตลเดอร์เอออ่านชื่อนักเตะก็ดีนะ <laughs> สนุกดี อ่ะเปิดธรรมดาไม่ต้องคิดเลยมากครับพี่มันอยู่ที่ดวงครับคนจะได้ก็ได้ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคนจะได้ก็ได้มันไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับเปิดไปเถอะนะครับอืมจอห์นอาริอัสเหรอ แต่เวลาถ้าเปิดไม่ได้มันก็มีแอบ <laughs> ท้อเหมือนกันท้อเหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้บอกว่าอย่าท้อใช่ไหมแต่ก็มีแอบท้อเหมือนกันแต่ท้อแล้วถอยป่ะไม่ถอยครับเพราะมันเปิดฟรีเพราะมันเปิดฟรีขอหนึ่งตัว มาแล้วใช่ไหม เฮ้ย เหมือนแสงแต่ใช่แต่ไม่ใช่ เลเซอร์เลเซอร์ก็ไม่มาแล้ว โอ้โห ทำไมแต่ทำไมเลเซอร์เป็นสีเขียวอะ ไฮไลท์ไฮไลท์แต่ไม่มีเลเซอร์ยิงนะเมื่อกี้นะเออแต่เลเซอร์อัศจรรย์เป็นสีเขียว
A few moments later.
อ่ะเดี๋ยวเราลอง <laughs> อุดหนุนนะในเมื่อเปิดฟรีไม่ได้แล้วลองอุดหนุนแพ็คนี้นะครับผมแพ็คตุรกีนะครับผมอันนี้ไม่มีเปิดฟรีนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอนุโมทนาร่วมสมทบทุนนะครับอุดหนุนพี่โคสักหนึ่งร้อยนะครับผมเพื่อฟุกเพื่อฟุกนะครับเปิดฟรีไม่ได้ใช้ทองเปิดเลยโมโหฮึบ เพื่อ <laughs> เพื่อก็เพื่อมันฟุกไงไม่ฟุกครับผมเอาไปเลยอากัน ฮักกันอากันโอ้ยเอาหนึ่งร้อยทีไปเอาหนึ่งร้อยทองไปขว้างทิ้งเฉยเลยนะครับผม ชดเชยมาเลยพี่โค ชดเชยมาเลยโอ้โห มันจะไม่มาให้จริงๆเหรอวะเนี่ยออสการ์อีกแล้วได้ออสการ์อีกแล้ว คลิปที่แล้วก็ได้ ต่อไปนี้ก็เริ่มเข้า ไอ ดี สาย challenge ของผมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าได้มาจะดีใจมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเป็น ไอ ดี ไม่ฟรีนะครับอันนี้จะเป็น ไอ ดี challenge ฟรีแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่า จะดีใจหรือเปล่าครับผมเกลือ เอ้ย นอกจากที่จะเปิด <laughs> นะเอาไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้จะบอกว่าได้ปักจีซองด้วยเอากดรับไปแล้วมันเข้าทีมเฉยเลยนึกว่าเข้าจดหมายก่อนนะครับอืมเป็น ไอ ดี เกาหลีนี่เป็น ไอ ดี เกาหลีนะครับได้ปักจีซองวันนี้พอดีเลยนะครับอ่ะ มาเสริมทัพหน่อยครับสักตัวหนึ่งเถอะโอ้โห เจ็ตสัน เจ็ตสัน เนมา <laughs> เนมาเนมาแจก standard ฟรีนะครับ <laughs> น่าจะเป็นการไฮไลท์เนาะอย่างดีๆการไฮไลท์เอาเอาไปขายมันจะได้แบบว่าได้ booster หน่อยนะครับผม ขอตัวนึงเถอะพี่โคจะหมดแล้วนะเนี่ย เปิดไปเปิดมาผมจะไม่ได้เลยสักตัวจริงเหรอ นะจะหมด ไอ ดี แล้วนะเนี่ย ขอสักตัวนึงเถอะ เกินไปนะถ้าคือถ้าเกิดเปิดหมดเกลี้ยงแล้วไม่ได้เลยมันเกินไปนะ ผมคิดว่าผมต้องได้บ้างแหละครับ เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์มาวะ โอ้ ไฮไลท์อีกเหรอ ไฮไลท์อีกแล้วอ่ะ ไฮไลท์สองตัวแล้วอือ จะตัวเดิมเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปิด ไอ ดี ที่เล่นใน พี ซี นะก็คือใน Steam นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับผมเออเผื่อดวงจะดีนะผมก็มีเล่นทั้ง พี เอส โฟร์ นะครับแล้วก็ Steam ด้วยแต่ว่าหนักๆคือจะเล่นในมือถือเป็นหลักนะครับแต่ก็ใน พี ซี ก็เข้ามาดูด้วยนะครับผมลองดู เผื่อดวงจะดีอันนี้ใช้คีย์บอร์ดนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียบจอยไม่ได้เสียบจอยนะตอนนี้ โอเคครับภาพกราฟิกมันก็จะสวยกว่านะครับมาครับเปิดฟรีเหมือนกันครับ พี ซี นะฮะ ขอหน่อยครับผม ใน mobile ไม่ได้ใน พี ซี ก็ได้ครับฮึบฮึบเฮ้ย ผมสามารถเปิดเพลงแบบนี้ได้นะครับถ้าใน พี ซี นะแต่ถ้าไม่ได้มันก็จะเกลือมันก็มันก็จะมีเสียงเสียงเพลงแบบนี้นะครับแต่ก็คือเกลือนั่นแหละ โอ้ย อาเดอร์แลน เนี่ยภาพมันก็จะสมจริงกว่ามันจะสวยกว่านะครับผมแต่ก็เกลือเหมือนกันถ้าไม่ต่างกัน <laughs> เกลือ มาต่อใน mobile ครับจะหมดแล้วนะฮะก็อีกประมาณ สามสี่ รอบนะครับ สามสี่ ไอ ดี นะครับดูซิว่ามันจะไม่ได้เชียวเหรอเปิดขนาดเนี้ย เยอะขนาดเนี้ยมันจะไม่ได้เชียวเหรอครับมันจะไม่ได้สักตัวเชียวเหรอดูดิ อู้เกินไปนะถ้าแบบนี้เนี่ย ใครที่เล่นแบบ ไอ ดี เดียวสอง ไอ ดี แล้วเปิดได้เอ้ยเฮ้ยเลเซอร์ ไฮไลท์อีกอะดิ โอ้ แล้วตัวเดิมปะเนี่ย โรเมโล ตัวเดิมอีกแล้วป่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวแต่ก็ยังดียังดี ดีกว่าเป็น standard ถ้าหากพี่โคไม่ใจร้ายเกินไปโปรดดลบันดาลใจให้ผมได้สักตัวหนึ่งเถอะครับผมตอนนี้ไม่ต้องหวังบิสเคเลอร์แล้วขอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมมันจะเกลือเกินไปแล้วเปิดมันสามสิบ ไอ ดี ได้มั้งเนี่ยนะร่วมร่วมสามสิบนะครับผมมันจะไม่ได้ใช่เหรอ มันไม่ใช่ ไอ ดี ที่ผมแบบว่าสร้างใหม่นะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ภาค PES นะทุก ไอ ดี นี่คือส่วนใหญ่จะเล่นมานานมากนะครับเล่นมาเรื่อยๆ
A few moments later.
แต่ก็มีบาง ไอ ดี ที่เพิ่งจะเล่นใหม่นะครับแต่ก็เล่นตลอดนะครับเนาะมันบาง ไอ ดี ที่แบบเพิ่งปั้นในซีรีส์ eFootball สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่อะไรเงี้ยนะครับภาคหนึ่งผมก็จะปั้นเพิ่มสักหนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี แล้วแต่มีตัวมาหน้าเก็บแบบทำเป็นเส้นทางอะไรไงหรือเปล่านะครับแล้วแต่โอกาสด้วยนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทิ้งนะเล่นหมดนะครับผมแต่เล่นมากน้อยขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี ไหนดวงเปิดดีเงี้ยก็จะเล่นเยอะหน่อย ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แมนยูนะเนี่ยดูซิว่าจะได้ป่ะ <laughs> ขอสักตัวนึงเถอะ ไอ ดี ไหนก็ได้โอ้ ใจร้ายเกินไป ไม่เกลียดเอ้ยดาวิดลุยดาวิดเอ้ย ดาวิดลุยทำไมหน้าเปลี่ยนไป <laughs> หน้าการ์ตูนหน้าการ์ตูน ดาวิดลุยใช่ไหม ดาวิดลุย เออ กลับไปเล่นในลีก บราซิลแล้วนะครับ จะบอกว่าเหลือแค่ประมาณ สองสาม ไอ ดี จะหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมสงสัยไม่มาสักตัวอ่ะอ่ะผมจะทายไว้เลยนะครับดวงมาแบบนี้แล้วคงไม่ไม่ได้สักตัวนึงอ่ะ แต่ก็ยังไม่หมดนะเหลือประมาณ สองสาม ไอ ดี นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ป่ะแต่คิดว่าลางสังหรณ์ไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย เหลือ ไอ ดี นี้แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งหมดแล้วนะครับผมกดไปเลยไป ตุ้มโอ้โห ความหวังครับไป ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี สุดท้ายครับท้ายสุดนะครับผมนานๆช่วงนี้จะมีเปิดฟรีให้ผมได้ลุ้นแบบนี้นะครับผมแล้วพี่โคใจร้ายกับผมคิดดูดิประมาณร่วมสามสิบกว่ารอบสามสิบกว่า ไอ ดี นะครับผมไม่ได้เลย คือดวงมันจะอะไรจะขนาดนั้นนะครับผม ปกติมันมันต้องมีบ้างอ่ะมันต้องมีบ้างแล้วแพ็คมันแค่ร้อยตัวแล้ว Show Time ทั้งสี่ตัว จะให้ผมสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่โอ้ <laughs> คนอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้ What? โอ้โห เขาเรียกว่าแบ็คเอาท์เลยนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าบางคนก็น่าจะได้ฟรีบ้างนะครับได้ไปลองกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวฟรีแต่ว่าค่าพลังอาจจะไม่สุดถ้าเกิดว่าจัดทีมไม่ครบตามที่บอกนะครับผมไม่เป็นไรครับก็ของฟรีนะหรือถ้าเกิดใครลงทุนเปิดใช้ทองเปิดเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับพี่ผมลงทุนใช้ทองเปิดเลยผมอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะลองคุยกันได้นะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.